สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับเรา
ตลาดหลวงปรีดาครับ
ก่อนนอนนะครับ
มีผัก
เรามาเดินตลาดหลวงปรีชานะครับ อยู่หน้าโรงแรมพอดีเลยนะครับ เดินมาไม่ไกล ห้าร้อย เมตรครับ
ขายผัก
มาดูตลาดเช้าครับว่าพ่อค้าแม่ค้าทางภาคเหนือมีอะไรบ้าง โอ้โห นี่ครับ ขายผักขายนี่บักอึก็มีพี่น้องครับ ส้มผลไม้นะครับ อาหารบ้านๆเรานี่นะครับ มีฮอดบักมี่ครับ มีกล้วยนะครับ โอ้ มีหลายอย่างครับ นี่ฟักทองเพิ่นใส่ถ้วยไว้อย่างดีเลยครับ ราคาถูกๆสดๆจากไร่จากฟาร์มนะครับ หรือว่าจะเป็นผักพืชผักสวนครัว พร้อมไปผัดครับ มาเบิ่งทางนี้ครับ เดินมาเรื่อยๆ โอ้ นี่นี่คือได้ส่งไล่ดีแท้เนาะ นะครับ อยู่ที่ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดเช้า อันนี้มีเกาลัดด้วยนะครับ เกาลัดนะครับ โอ้ หรือเม็ดบักมี่ <laughs> โอ้แม่น มีถั่วต้ม มีหลายอย่างกับข้าวยามมื้อเช้า เราย่างหากินยามมื้อเช้าก่อนครับ ก่อนสินอนนะครับ อ่า ไปเรื่อยๆ มีหลายอย่าง มีเห็ด มี บักค้อก็มีครับ หน่อไม้บ่ว่าสิเป็นบักเขือเทศ บักมี่ โอ้ หลายอย่าง มีฮอดแกว มีฮอดก๋อย นี่ กุ้งครับ กุ้งสดๆครับ ผู้ใดอยากไปก้อยกุ้งก้อยเต้นเด้อ ปลานิลสดๆก็มีครับ นี่เลยครับ อาหารสำเร็จรูปเราก็มี โอ้ พี่น้องมีแต่แนวอยากครับ แต่ว่าตอนนี้มาเดินได้ แนวกินแล้ว ง่วงนอนครับ ก่อนสิเข้านอนมาเบิ่งตลาดเช้าก่อนครับ โอ้ ผู้คนมากมายนะครับ หลายอย่างอยู่เด้พี่น้อง พู้นน่ะ แม่ใหญ่เลาก็ขายผักขายหมี่ มีหยังเนี่ย โอ้ มีหลายอย่างครับ มีบักปลาข่อ มีปลาข่อก็มีครับ กุ้งเต้นนี่แหละครับ โอ้ หลายเจ้ามีแต่กุ้งสดๆเลยครับนี่
กุ้งฝอย
สามแก้วห้าสิบบาทครับ กุ้งฝอย ปลาข่อก็มีครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ เรามีครัวเราสิไป โอ้
ครับ
นี่ครับ
ตลาดหลวงปรีชา
ตลาดหลวงปรีชา อำเภอพาน จังหวัด
ได้กับข้าวแล้ว
เชียงรายครับ นี่เราได้แนวกินเรียบร้อยแล้ว ได้หมูทอด กับปลาท่องโกหนึ่งห่อ โอ้ มีหลายอย่างครับ เห็ดก็หลายครับ นี่มีฮอดหวายครับอ่อนๆเลย
หวาย
แล้วเห็ดอิหยังนี่ เห็ดขมๆนี่แม่นหยัง แม่นเห็ดเผิ้งขมบ่ครับ พู้นน่ะ ป๊าด สองร้อยห้าสิบเห็ดครับพี่น้อง บักหุ่งสุกครับ
กุ้งฝอยเยอะ
โอ้ พ้อแต่ กุ้งเต้นเว้ย
บักบก
สดๆเลย มาเบิ่งทางนี้ครับ บักบกครับพี่น้อง บักบก มีฮอดบักบกครับ อืม ขั่วหอมๆ บ่ายข้าวจักบาดเดะเนาะ บักมี่ เป็นอาหารบ้านๆพื้นบ้านนะครับ นี่ ปลากระแยงก็มีครับนี่ เอาไปอ่อม เอาไปแกงครับ
ไปครับ
พืชผักสวนครัวครบเซตครับ ไข่ปงไข่เป็ดมีเบิดนะพี่น้องเด้อ เออ ยามเช้าๆตลาดนัด หลวงปรีชา